โอ้ ปาด โอ้ยผุนพี่น้อง ปาดถั่ว พี่น้องจักหนาวบ่หนาวเบิ่งรวดนี่ มันจะน้ำแข็งแล้วครับเนี่ย ครับสวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องอีสานบ้านท่าเสา ก็สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหา ยามหวกคือเก่าแล้วครับ มาหาดักหวกไว้ เพื่อจะไปกินแลงครับผมหวกกบเกาหลีใต้นี่แหละครับ สิมีตัวว่าโอ้หนาวคักหนาวแน่ครับพี่น้องพบพ้อกันในป่าไผ่แล้วมื้อนี้ บ่แม่นกอไผ่เด้อครับเนี่ย นี่แหละครับ ป่าไผ่ <laughs> บ่แม่นกอไผ่เด้อครับคันบ้านเฮาจังกอไผ่ แต่ทางบ้านเพิ่นนี่เป็นป่าไผ่ มันสิบ่เกิดคือบ้านเฮาเด้อครับสิเกิดมาหลายยายอยากไปบ่คือกันกับ ไผ่จีนประเทศจีนล่ะครับกับไผ่ไต้หวัน แต่แห่งบ่งามคือบ้านเพิ่นหรอกครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นพันธุ์น้อยล่ะครับ คันพันธุ์ใหญ่ก็สิซ้ำแขนโป้งซ้ำบีแข้งกันล่ะครับ เกิดมันเรื่องเพิ่งเผือดพุ่นออกไปข้างนอกพุ่นครับพุ่น <laughs> แท่งออกไปเรื่อย ไม้ก็เก่านี่แหละครับเนี่ย <laughs> มันจะถือพอได้ไปกินแรงบ่วานใส่ไว้นี่นะเมื่อคืนนี่ครับพี่น้อง เลิกงานกับค่ำหลายหาโมงแลงกับตะเวนตกดินแล้ว ตัวสิมาฮอดหนองกับมืดแล้วเดี๋ยวไต่ไฟใส่เอา มันใหญ่นะมื้อนี้บ่แม่นตัวนี้ ไสบุครับ เดี๋ยว ยังหาจะข้าวก่อนเด้อครับเด้อ โอ้ผุนเห็นแล้วครับพี่น้อง หนาวคักหนาวแน่ จนแสบมือ โอ้ลมหลาย เบิ่งดูครับ หลังแรกมันหลีอยู่ผีตัวนี้โอ้ แล้วครับก็ใส่มาตะปุ่นนะครับผมสองหลังหมองเก้าพุ่นสองหลัง กลับมานี่อีกสองหลังครับใส่ทั้งหมดก็สี่หลังละครับเงี้ยกะ เก่าๆห้ำ ผสมข้าวสวยครับน้ำมันพืชละครับ เพราะว่าก็ใส่เงี้ยเก่าละครับผมเนี่ยเหลือมื้อนั่นแหละ ไม่ได้เอาเงี้ยใหม่เลยเพราะว่าเอาไว้ข้างนอก จังใดมันก็บ่เน่าเนาะครับเพราะว่าอากาศมันเย็นแห้ง เดี๋ยวลองไปลุ้นนู้นนะครับโอ้ย ใบไม้ขึ้นหลายทีพี่น้องโอ้โตโตโตโอ้ โอ้ ครับนั่งบ่ระวังบ่ได้ด้วยพี่น้องนี่ เบิ่งลวด มาก็ลัด ปักดากโลดเด้ครับเนี่ยเนี่ย <laughs> มึงดูครับมันสิมีตัวปะโอ้มันก็ล่มเถอะเนาะพี่น้องเอ้ย นะครับ จะได้ตัวปะครับ เป็นจะมีตัวปะพี่น้อง หืม เป็นไงครับ โอ้ โอ้มีตัวอยู่ครับมีตัว โอ้โห พอได้ครับผมพอได้พุ่น บรรลุทั้งเทิงครับ นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> พอได้อยู่ครับบ่อยากบายหัวน้ำเด้ ลืมบถุงมือพลาสติกมาอีกแล้ว พอได้หมกหน่อยหนึ่งอยู่เด้ครับหลังเดียวนี่ก็ได้ นี่แหละครับทอบแล้ว พอได้หมกอยู่เด้ครับ ขันใส่หลายหลังก็สิถือกหลายก็สิกินบ่เบิดอีกครับเอาใส่แต่พ่อกินพ่อครับผม เฟ่เลย โอ้ ลมใดลมดี มันขึ้นกับเบิดขึ้นลม ใส่ปลอกแขนกันเปลี่ยนมันพี่น้องเสียเปลี่ยน อะไรเปลี่ยนย้อนนี่แหละครับย่ำพันนี่แหละครับเปลี่ยนแขนเสีย โอ้ มีมือนี่แหละครับหนาวคักก็ซุมือเลย ทั้งเย็นทั้งแสบมือขี่มอไซค์กระตูดมากหรอครับตอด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 ขี่เร็วไปได้ ขนาดเสียเสียสี่ตัวผมเนี่ยครับสี่หาตัวผมนะ ผมนะ ไปครับลงไปรุ่นหลังสองดูครับ โอ้ยมึงหลบพี่น้องขนาดเชี่ยเปลี่ยนนะเด้ครับเมื่อคืนนี่ ไม่ก็บ่ได้มานำ ไม่ก็ทีมไปฟังพูนครับปุ่น <laughs> ใส่แล้วแล้ว เอารุ่นมึงน้ำกันมึงเนาะครับโอ้ย โว้พิษโว้ถือเลยเด้อครับพี่น้องเอ้ย ลิ้นแข็งแล้วครับข้างตะไคร้แข็งเราเย็นไหล อือหือมึงดูพี่น้องเป็นไง เป็นไงครับมีตัวบ่ สีเหี่ยวหรือสีมัน โอ้ยมากันทาเถอะเนาะพืช นี่เนาะ ปุ่นหอดกลางไหม ว่านเกียจนเหลี่ยมมองมีตัวบ่ครับ ลุ้นมึงนะครับพี่น้องลุ้นจะจ้อนี่แหละครับ ตะสุกตะมานบ่ โอ้ ป๊าดแต่ลังเดียวนี่ก็เตือนพ่อเรานั่นนี่ครับเนี่ย ด้ามกินเนี่ย พูดนะ เดี๋ยวมึงทั้งๆครับผม พุ่นครับพี่น้องเบิ่งกระลวด หลังเดียวนี่ก็ตืมแล้ว ตักขายตักขายน้ำตลาดนัดบ้านเฮาเด้เนาะครับเนาะ พูดนะโอ้ย ตึมๆเลยครับเนี่ยพูดนะ หลังเดียวนี่ก็พ่อหมกเลยครับ โอ้โหโอ้ โอ้แปลกเนาะครับฮะ ออกสองหุ่น ขนาดบ่มีฝนเด้นะครับ <laughs> มาออกใส่หน้าหนาว ยามนั้นก็ออกใส่ ช่วงฤดูฝน เก็บด้วยครับ คันถือแบบนี้ก็พอได้กินอยู่ครับเนี่ย เหลือกินหมดแล้วครับ คันบ่ถือก็ฟ้าวบ่คุ้มค่า แดดท้องฟ้าแจ่มใสดีหลายครับเนี่ย แต่แห่งเย็น จักเย็นบ่เย็นทั้งขี้มูกน้อยไหลทั้งข้างตะไคร้แข็ง <laughs> เว้าก็บ่ถ่อง เว้าผิดเว้าถูกไปซั่นล่ะครับ ลิ้นมันแข็ง นะครับลงไปลุ้นดูครับหลังที่สาม สิโศกสิหมานบ่ มึงดูครับหลังเนี่ยเป็นไดหมานบ่ บ่ถือปลาใหญ่ให้แน่นอนเนาะ มีตัวบ่ครับพี่น้อง จะได้ตัวบ่ครับทั้งนี้ หืม เป็นไดครับ โอ้ โอเคครั้งนี้โอเค โอ้นะ ก็พอได้อยู่ครับ พอได้เตรียมกันอยู่ เพราะว่าหมกกินมันนั่นโอ้แซ่บแซ่บหลายครับพี่น้อง <laughs> ได้มาใส่เอาอีก พอได้ไปเฮ็ดกินแลง เปลี่ยนรสชาติอาหารไปเนาะครับเนาะนี่ได้ซ้ำนี่นะครับพี่น้อง แต่ว่าน้ำหนาฝนนี่สึกดีกว่านี้อยู่เบิ่งทรง อันนี้หน้าหนาวแล้ว แต่สิมุมหนาวบ่บูนี่ครับนี่ก็ได้ จักหน่อยก็เป็นน้ำแข็งแล้วนี่ ก็สิตัวยั่งตัวบ่แล้วเนาะครับเนาะ ไปครับหลังสุดท้าย ลุ้นไปน้ำกันครับผมหาอยู่หากินไปแล้วเนาะครับเนาะ เพื่อประหยัดรายใช้จ่ายไป ซื้อเพิ่นก็หลายบาทอยู่ครับ ตีเป็นเงินไทยก็ได้ แต่ค่าเงินเพิ่นก็ดีอยู่ โอ้ งามดีครับนี่ ดอก แซง ดอกแซงดอกอ้อบ่ <laughs> เป็นเหล้าอุดูดปันหางมาจอก ไปครับรุ่นหลังสุดท้ายด้วยครับ โศกสีมานบ่ อุณหภูมิก็บ่ปานใดหรอกครับก็ติดลบสามหรอกครับแต่ว่าแห่งลม มันสิหนาวขึ้นหลายกว่าเก่า ผมดูครับสิมีตัวบ่ครับผม โอ้ย คือสั้นทีรีขึ้นจังซั่นเนาะ โอ้พับแล้วพี่น้องเอ้ย มุงราคาถูก อ่อน โค้งอ่อนเกิน มีตัวบ่ครับ อุ้ยผุนพี่น้อง ปาดถั่ว เปิดผุน หางบ่ซ้ำหลังนั่นซ้ำกันเลยกับหลังนั่นพี่น้องผุน โอ้ย ผุนครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ครับพี่น้อง พอได้เติมกันนะครับผม โอเคครับโอเค โอ้เจ๋วครับเจ๋ว นึกว่าถือว่าได้ เย็นปานนี้คิดว่าได้ตัวบ่น้อเนาะ ก็สิหาใส่ กุ้งใส่ หยังให้พี่น้องเบิ่งพุ่นล่ะจนเป็นน้ำแข็งจนใส่บ่ได้พุ่นล่ะครับ มันสิเข้าวะ คันเข้าก็ถือว่าโชคดีไปเนาะครับเนาะ นะครับ เฮ้ย โอ้ย คุณครับ พอได้อยู่ คุณ แล้วนี่ลันหาดได้ทั้งใน โอ้แดดนี่ก็เริ่มร้อนแล้วครับมันถึงหนาวลมเสื้อนี่ก็เที่ยงแล้วล่ะครับนี่ก็ได้ ขันมาแต่เช้าก็บ่ได้หนาวหลาย แต่ขี่รถก็ได้ตะตวดมาเอา เอาครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ